หลังจากที่ทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ 4-2 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมสุดมันเลยนะที่เตะกันนะไทยโดนนำก่อน 2-0 แต่ว่าก็มาไล่ยิงคืน 4 ประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของแฟนบอลอาเซียนนะครับว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเกี่ยวกับผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับก่อนดูคลิปเนี่ยฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับคอมเมนต์แรกเนี่ยมาเม้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับรอบรองชนะเลิศกลุ่มนี้ประเทศไทยและมาเลเซีย 100% คอมเมนต์แรกเป็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับมาเม้นคาดการณ์ว่าไทยน่าจะเข้ารอบกับมาเลเซีย แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับมากมายนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีคอมเมนต์แฟนบอลชาวไทยมาตอบกลับนะบอกว่าไทย and Cambodia นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่านะ <laughs> นะครับคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่า Great Match คือเป็นแมตช์ที่ดีนะครับมีดราม่านะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะกับประเทศไทยอันนี้แฟนบอลเวียดนามมาเม้นให้กำลังใจไทย กลายเป็นว่าเวียดนามกับไทยนี่ก็คือแบบเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเฉยเลยนะจากเมื่อก่อนที่เคยแบบมีประเด็นกันอยู่พอสมควรนะแต่อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับก็แฟนบอลไทยก็มาตอบกลับบอกว่าประเทศไทยจะเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยกันนะตอบกลับแฟนบอลเวียดนามนะแฟนบอลเวียดนามอีกคนนึงก็มาตอบกลับนะครับบอกว่าเจอกันในรอบชิงชนะเลิศไทยเวียดนามนะครับแล้วก็มีแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยนะมาแซมเล็กน้อยนะบอกว่าเวียดนามมีความสุขกับชัยชนะของประเทศไทยเพราะเวียดนามกลัวที่จะแพ้ในรอบรองชนะเลิศกับประเทศไทยอารมณ์ประมาณว่าเวียดนามเนี่ยดีใจที่ไม่ต้องเจอไทยในรอบรองไง ถ้าเกิดไทยแพ้เนี่ยไทยอาจจะอยู่ที่2นะครับแล้วต้องไปเจอกับเวียดนามที่1อะไรอย่างนี้อินโดนีเซียก็มาแซะนะครับ <laughs> ใช้คำว่าแซะเล็กน้อยคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าเจ๋งประเทศไทยสิงคโปร์ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยประเทศไทยกำลังชนะตัวเลขอย่างแน่นอนแต่โดยรวมทั้ง2ทีมชนะผู้ชมคอมเมนต์ต่อมาเป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับบอกว่าสิงคโปร์เล่นดีเป็นเกมที่สนุกมากๆสู้ต่อไปเคารพจากประเทศไทยและแฟนบอลสิงคโปร์ก็มาตอบกลับบอกว่าใช่ครับเป็นเกมที่ดีเล่นสนุกมากๆทั้งคู่เลยยินดีด้วยนะกับประเทศไทยจากสิงคโปร์คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลเวียดนามมาตอบกลับแฟนบอลชาวไทยนะครับบอกว่าใช่เลย2ประตูแรกเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่สมบูรณ์มากนะปนี้ก็ชื่นชม2ประตูแรกของสิงคโปร์ซึ่งผมมองว่าแม่งสวยจริงนะขนาดปฏิวัติคำใหม่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ปัดเลยนะแล้วก็มีแฟนบอลสิงคโปร์เนี่ยมาตอบกลับบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยพวกคุณทุกคนเป็นทีมที่ดีกว่าแค่ให้แน่ใจว่าอินโดนีเซียยังคงไร้ถ้วยรางวัลและพวกเราเจ๋งกลายเป็นว่านะอินโดนีเซียกับเขมรนี่คือนอกคอกไปแล้วนะ ไปจับมือกันซะแล้วอินโดกับเขมรนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามครับบอกว่าเจอกันประเทศไทยในรอบชิงชนะเลิศคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลสิงคโปร์นะครับบอกว่ามีข้อผิดพลาดมากมาย ใน 4 กองหลังของเราผู้รักษาประตูด้วยคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่าประเทศไทยหลีกเลี่ยงเวียดนามในรอบรองชนะเลิศแต่บางแห่งในกลุ่ม B กำลังรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการต้องเผชิญหน้ากับประเทศไทยแต่ตอนนี้จบอันดับที่ 2 ของกลุ่ม B ก็เป็นปัญหาที่ยากลำบากเช่นกันอันนี้น่าจะไปถึงอินโดนีเซียนะครับอาจจะจบที่ 2 ในกลุ่ม B นะแล้วก็มีแฟนบอลอินโดมาตอบกลับบอกว่าเพียงแค่รับถ้วยรางวัลสำหรับทีมของคุณเราไม่สนใจกับชื่อเรื่องนี้อารมณ์ประมาณว่าไม่สนใจหรอกถ้วยแบบนี้นะ <laughs> เอาไปเถอะแล้วก็แฟนบอลเวียดนามเนี่ยมาตอบกลับคอมเมนต์หลักนะครับบอกว่าประเทศไทยน่ะเหรอต้องหลีกเลี่ยงเวียดนามเวียดนามต่างหากที่ต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็มีแฟนบอลชาวไทยไปตอบกลับบอกว่าเวียดนามเหรอก็มาดิวะ <laughs> ไทยนี่ไปทุกที่แน่ๆแหละครับแล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามอีกคนนึงมาตอบกลับเจ้าของโพสต์บอกว่าอย่าพูดเลยว่าไทยแลนด์เนี่ยหลีกเลี่ยงเวียดนามบางทีมันก็ไม่ดีที่จะพูดตรงๆพวกเขาชนะฉันมากกว่าฉันชนะพวกเขาอีกประมาณว่าไทยเนี่ยเหรอจะหนีเวียดนามเวียดนามต่างหากที่ต้องหนีไทยคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับมาเม้นเป็นภาษาไทยเลยบอกว่าเขมรกดขำครึ่งแรกหายไปไหน <laughs> โดนครึ่งแรกเราโดน 2-0 ไงทีนี้หายแล้วแล้วก็คนไทยเนี่ยก็มาตอบกลับคุยกันเองเพียบเลยนะบอกว่าหลบอยู่ในหลุมกำแพงแน่ๆไม่ว่างครับรอเก็บปูนเข้าโกดัง <laughs> แม่ นะครับรอเช็คบิลนัดสุดท้ายเพราะนัดสุดท้ายไทยจะเจอกับกัมพูชานะครับครึ่งแรกกดขำครึ่งหลังกดแบกปูนนายเรียกไปผสมปูนไปแบกปูนต่ออะไรประมาณนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับขำๆแล้วก็แฟนบอลชาวไทยก็มาเม้นอีกว่ารอตบเขมรในบ้านโอ้โห อันนี้เรารอเจอเลยนะครับรอต้อนรับนะเขมรบอกว่าจะเอารถบัสนับ10 คันมาที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลนะเม้นเป็นภาษามาเลนะครับไม่รู้ว่าแฟนบอลประเทศอะไรนะมาบอกว่าผมไม่สนใจว่าอินโดเนี่ยจะแพ้เวียดนามผมยังเชียร์อินโดสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือ AFF ครับผ่านอินโดเสมอลาว 3-3 นัดนั้นจะจำไว้ถึงเมื่อไหร่ก็ตาม นะครับก็มาเป็นแปลกๆนะซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยเลยคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยก็เป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับอย่ามาซูริงเดี๋ยวซีเหลง <laughs> ซูหลิงซีเหลงนะครับบอลก็ตอบกลับบอกว่าจบเกมเดี๋ยวพวกเขมรอินโดก็จะสังง่องกันหมดคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลสิงคโปร์นะครับบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยนำก่อน 2-0 แต่จบเกมแพ้ 4-2 เราไม่มีโชคเลยตอนนี้เนี่ยเราต้องโทษตัวเองถ้าจะไม่ได้รับผลการแข่งขันที่ดีคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลชาวไทยบอกว่าโคตรสุด Thailand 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 ปั้งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม number one คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับบอกว่าดูสถานการณ์ของทีมใน2กลุ่มนี้แล้วคิดว่า รอบชิงชนะเลิศจะเป็นเวียดนามกับประเทศไทย ทั้งสองทีมมีประวัติการแข่งขันที่แข็งแกร่งและคู่แข่งบ่อยๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นพยานการแข่งขันนัดสุดท้ายที่น่าตื่นเต้นและน่าทึ่งนี่เป็นแฟนบอลเวียดนามนะ แล้วก็มีแฟนบอลชาวไทยมาตอบบอกว่าประเทศไทยและเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ จะเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม อันนี้ก็มองไปถึงนัดชิงแล้วนะครับ ไทยกับเวียดนาม ซึ่งก็ดูจากฟอร์มดูจากอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเวียดนามก็แข็งแกร่งนะครับ ไทยเองก็ฟอร์มดีมาตลอดชนะทุกนัดเลย ต่อมาเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามบอกว่าเกมที่ดีสุดจนถึงตอนนี้ประตูสวยงาม แล้วก็รูปดาว คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าแชมป์นี่ยังมีเกียรติอยู่หรือไม่ แล้วก็มีแฟนบอลอินโดมาตอบกลับกันเองนะบอกว่าไม่อารมณ์มันว่าไม่ให้ค่าถ้วยอาเซียนนะครับ เพราะว่าตัวเองอาจจะทำไม่ได้แหละก็เลยไม่ให้ค่า <laughs> คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวไทยบอกว่าไปไหนหมดแล้วว่าไอ้พวกหัวเราะบอกแล้วว่าอย่ามาทำเป็นเล่นกับไทยรักไทยกล้ามแข็งแกร่งนี่คือตอนโดนนำนั่นแหละนะครับ มากันเต็มและดูทรงอ่ะพอจบเกมหายกริบคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยน่าจะเป็นแฟนบอลมาเลเซียนะครับบอกว่าอย่างน้อยทีมมาเลเซียก็ยังมีโอกาสนะครับแล้วก็แฟนบอลชาวไทยมาตอบกลับบอกว่านัดต่อไปหวังว่ามาเลเซียเนี่ยจะชนะสิงคโปร์นัดต่อไปเนี่ยมาเลเซียนะครับเขมรสิงคโปร์เนี่ยต้องไปลุ้นกันแล้วว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบ ซึ่งก็วัดกันที่ประตูได้เสียด้วยนะ ผ่านเข้ารอบเนี่ยจะนับแค่ 2 ทีมนะครับตอนนี้ไทยเข้ารอบไปแล้ว อีกทีมนึงเนี่ยต้องไปดูว่าใครจะได้แต้มเยอะสุดแล้วก็ head to head หรือว่าประตูได้เสียใครดีกว่ากันนะครับแล้วก็มีแฟนบอลนะครับมาให้กำลังใจบอกว่ามาเลเซียเนี่ยแข็งแกร่งนะครับฉันแน่ใจว่ามาเลเซียจะชนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเป็นแฟนบอลชาวไทยมาเม้นเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าคนที่หัวเราะจงหัวเราะทั้งน้ำตา ในวันที่ประเทศไทยกลายเป็นผู้ชนะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลชาวไทยเหมือนกันบอกว่านัดสุดท้ายเนี่ยรวมพลังเอากัมพูชาให้ล่มเพราะตัวหลักเราจะกลับมาคอมเมนต์ต่อมาเป็นแฟนบอลชาวไทยอีกนะครับบอกว่ารอกรุงไทยมิวสิกมาเม้นนะคือกรุงไทยมิวสิกเป็นชื่อนะครับของ user คนหนึ่ง <laughs> ที่มาเม้นประจำเลยแล้วก็เม้นแบบได้ใจคนไทยมากคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่าเขมรจับมือกับมาเลเซียนัดชิงชนะเลิศใครชนะจะได้ขึ้นไปคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีการกำจัดแค่ตรงไปยังรอบสุดท้ายเวียดนามปะทะไทยนะครับอารมณ์มอนว่าไม่ต้องแข่งล็อกไปเตะรอบสุดท้ายเลยคือเวียดนามแข่งกับไทยเลยชิงกับไทยเลยคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับมาเม้นเป็นรูปหมานะครับรูปสุนัขเห่านะครับบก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 นะครับแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเขมรและอินโดนีเซียครึ่งเวลานะคือครึ่งเวลาแรกอินโดกับเขมรเนี่ยเห่า <laughs> นะครับ แต่พอครึ่งหลังนี่หายกริบเลยนะคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยน่าจะเป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับบอกว่ามาเม้นสกอร์นะบอกว่าสิงคโปร์ 2-0 ครึ่งแรกนะครับกัมพูชาเนี่ยหัวเราะแล้วก็สิงคโปร์ 4-2 จบเกมนะครับกัมพูชาร้องไห้แนะนำให้ดูฟุตบอลตลอด 90 นาทีถ้าไฟฟ้ากัมพูชาไม่ดับก่อนโอ้โหไฟฟ้าดับด้วยคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่าสิงคโปร์เล่นดีแต่พลาดโอกาสไปไม่น้อยไม่เป็นไรขอแค่1แต้มในนัดต่อไปเคารพจากเวียดนามรักสิงคโปร์คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลอาเซียนนะครับคนหนึ่งบอกว่ามาเลเซียเนี่ยจำเป็นจะต้องชนะ 2-0 เพื่อรักษาความปลอดภัยของตั๋วของพวกเขาไปยังรอบรองแล้วก็มีแฟนบอลนะครับชาวอินโดนีเซียเนี่ยมาตอบกลับบอกว่าอยากได้ 10-0 ก็โอเค ถ้าความฝันมันสูงในเวลาเดียวกันบรูอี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 ก็มาเมนแซะเขาอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่าเขมรสิงคโปร์หรือมาเลเซียจะได้ไปรอบ semi-final กับไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่ารอบชิงชนะเลิศจะเป็นเวียดนามเจอกับประเทศไทยและผู้ชนะเนี่ยก็คือประเทศไทยจากเขมรคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยนะครับบอกว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศไทยฉันชอบการกลับมา 4-2 แทนที่จะชนะ 2-0 เพราะสิ่งนี้แหละทำให้เด็กๆของเรามีสปิริตมากขึ้นและพวกเขาจะจดจำความรู้สึกนี้จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยเพิ่มความมั่นใจในการแข่งขันอื่นๆได้มากขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลชาวไทยบอกว่าไอ้เขมรมึงหายหัวไปไหนหมดคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่านัดต่อไปเนี่ยสิงคโปร์ 0 มาเล 1 และกัมพูชา 1 ประเทศไทย 0 นี่กะว่าประเทศไทยเนี่ยนะจะกินนิ่มๆใช่ไหม แล้วก็มีแฟนบอลมาคอมเมนต์เพียบเลยบอกว่า Dream ในแฟนบอลชาวไทยนะ Dream เหรอ Dream คือฝันนะครับฝันอยู่หรือเปล่า แล้วเจ้าของโพสต์เนี่ยก็มาตอบกลับบอกว่ามาดูกันก็ตอบกลับครับ easy เขมร easy easy ไทย easy แล้วก็แฟนบอลไทยก็ตอบว่าอันดับ 96 นะครับของโลกเลยเขมรอันดับเท่าไหร่แฟนบอลเขมรก็มาตอบกลับว่าการจัดอันดับเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรกับกัมพูชาเว้ยแล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามเนี่ยมาตอบให้นะครับบอกว่า ranking เขมรเนี่ยอยู่ที่อันดับ 181 นะครับ0ครับโอเค <laughs> คืออันดับ 181 แล้วก็0ถ้วยด้วยนะครับแล้วก็มีชาวไทยก็มาเสริมงานเขมร go home นะครับยอมใจจริงๆมึงเกือบเสมอตีมอเลสเต้ถ้าไม่โดนยกเลิกประตูอะไรอย่างเงี้ยนะ เดือดจัดนะครับเดือดจัดคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลเขมรนะครับบอกว่าไทยเนี่ยแค่รอเกมต่อไปคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลมาเลเซียนะครับมาเมนต์บอกว่าเย่ฮามาดุลฮิลานะครับแล้วก็ขอบคุณประเทศไทยที่ไทยชนะเนี่ยก็เป็นผลดีของมาเลนะครับได้ลุ้นเพิ่มขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่าประเทศไทยยังคงเป็นสิ่งที่แตกต่างจากเวียดนามแล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามมาตอบกลับบอกว่ากองหน้าไทยคมกว่าเทคนิคการแปรรูปการสัมผัสก็ดีกว่านะการจับบอลอะไรนี่ก็ดีกว่าหมดนะคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นของไทยนะครับบอกว่าเขมรหายไปไหนฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่าเข้ากันได้ดีจริงๆ สิงคโปร์เล่นจากความคิดของฉันในวันนี้คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลมาเลเซียบอกว่าจิตวิญญาณแห่งความรักของเกมปรบมือปรบมือปรบมือเล่นดีมากทั้งทีมเราทุกคนเป็นประเทศเพื่อนบ้านสนับสนุนซึ่งกันและกันความรักจากมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่ามีระดับมากประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับบอกว่าความจริงก็คือความจริงคนอินโดท้องถิ่นความสามารถมีเท่าที่เห็น270 ล้านคนหาตัวผู้เล่นยังไม่มีคนเก่งต้องอาศัยเนเธอร์แลนด์มาเล่นให้มันแสดงเห็นแล้วว่าในอดีตของอินโดนีเซียนั้นไม่เคยได้แชมป์อะไรเลย270 ล้านคนไร้ความหมายนะครับคือประชากรอินโดเนี่ยมีเยอะมากนะครับตั้ง270 กว่าล้านคนซึ่งเยอะมาก แต่ว่ากลับหานักฟุตบอลดีๆนะครับให้มาเล่น 11 คนเนี่ยไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวไทยบอกว่าคอมเมนต์กัมพูชาหายแต่ถ้าพวกเขาคิดในทางบวกถ้าไทยแพ้นัดต่อไปเท่ากับไทยเต็มที่เพื่อได้ที่2ถ้าไทยเสมอกัมพูชาจะต้องชนะไทยมากกว่า5ประตูเพื่อให้ได้ที่2แต่ถ้าไทยชนะไทยอาจจะพักผู้เล่นที่ดีที่สุดนัดต่อไปและหากกัมพูชาชนะและสิงคโปร์แพ้กัมพูชาอาจจะได้ที่2ของกลุ่มเห็นไหมนั่นคือถ้าพวกเขาสามารถชนะไทยได้ <laughs> ฮ่าฮ่าเม้นต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับมาเม้นเป็นคลิปนะครับแล้วก็มีข้อความบอกว่ายินดีด้วยกับประเทศไทยแต่ไทยเนี่ยอาจจะพบอินโดในรอบ2แล้วก็ให้ระวัง การแสดงนักแสดงจากผู้เล่นอินโดด้วยแล้วก็โพสต์เป็นคลิปนะตอนที่ผู้เล่นอินโดเนี่ยพยายามจะเล่นตบตาผู้ตัดสินนะนี่อยู่ดีก็ล้มไปเลยนะครับ <laughs> ตลกเลยวานฮาวนะ เนี่ยวานฮาวยังงงเลยนะดูนะเนี่ยไขว้มืออย่างดี อยู่ดีก็ ฟึบลงไปเลยครับโอ้โห <laughs> วานฮาวงงครับอะไรวะ <laughs> อยู่ดีก็ฟุบลงไปเลยอ่ะวานฮาวบอกกูไขว้มือแล้วนะเฮ้ยแล้วก็มีผู้เล่นเวียดนามมาตอบกลับบอกว่า best Oscar ever นะคือเคยได้รับรางวัลออสการ์นั่นเองคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่าประเทศไทยได้ top กลุ่มแล้วและนัดสุดท้ายเนี่ยกัมพูชาจะพบกับประเทศไทยไทยเนี่ยอาจจะใช้ทีม C ลงแข่งกับกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวไทยบอกว่าขำทั้งน้ำตารอโดนยำได้เลยเขมรน้อยกับหมูอินโดคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่านั่นเป็นคู่ที่ดีประเทศไทยเนี่ยมีระดับเกินไปสมกับเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาเป็นของคนไทยนะครับบอกว่าอินโดนีเซียกับแคนโบเดียนะครับกำลังจะบ้า <laughs> แฟนบอลชาวไทยก็ไปเม้นเหมือนกันว่าฉันหวังว่าโค้ชของทีมชาติสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้จักทีมชาติไทยมากขึ้นอีกนิดนะครับคือก่อนหน้านี้โค้ชสิงคโปร์เนี่ยบอกว่าไม่กลัวไทยไงคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าในกลุ่มฟุตบอลอาเซียนนี้ชาวเน็ตกัมพูชาเป็นเพื่อนอินโดนีเซียชาวเน็ตเวียดนามเป็นเพื่อนกับไทยมาเลเซียเป็นเพื่อนกับคนที่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้วงเล็บใครก็ได้กลุ่มแปลก อันนี้ก็ประมาณว่าเอ้ยในอาเซียนเขาจับมือกันแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าทั้งสองทีมนี้จะเป็นผู้ครองแชมป์มากที่สุดจนกว่าพวกเขาจะลืมไม่สามารถแข่งขันได้สำหรับเอเชียเพราะพวกเขาอยู่ในหลักคำสอนที่จะดื่มถ้วยนี้จนตายพวกเขายังไม่ตระหนักถึงยาเสพติดของ AFF แฟนบอลอินโดคนนี้น่าจะหมายถึงว่าการแข่งบอลอาเซียนเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนการเสพติดอย่างหนึ่งนะ จนไม่สามารถข้ามผ่านไปจนถึงระดับเอเชียได้คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามบอกว่าผมดูแมตช์นี้เต็มๆพบว่าไทยแลนด์เป็นบอลสมัยใหม่รวดเร็วและเฉียบขาดมากสมควรที่เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างเป็นทางการคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าประเทศไทยเนี่ยหยิ่งในอาเซียนจริงๆอินโดนีเซียเรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่ต้องยิงแน่นอนว่าครุฑมีรุ่นที่ดีคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่ารอบชิงชนะเลิศกัมพูชาปะทะอินโดนีเซียที่สนามบินเล้าไก่ <laughs> สนามบินเล้าไก่คืออะไรวะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าชอบ AFF คัพปี 2020 คนในอินโดนีเซียชนะคะแนน 4-2 คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับบอกว่า รอให้ถึงคืนวันศุกร์ไม่ไหวแล้วไทย 11 กัมพูชา 0 คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียครับบอกว่าสิงคโปร์ถูกสังหารโดยประเทศไทยด้วยคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าผู้ชนะ AFF คัพจะเข้าชิง World Cup ที่จะเกิดขึ้นที่สนาม Dream Stadium ขั้วใต้นะครับเพนกวินเพนกวินเพนกวินอารมณ์ประมาณว่าใครชนะบอล AFF คัพเนี่ยจะได้เข้าชิงบอลโลกอะไรประมาณนี้คือแซะแหละนะครับที่สนาม Dream Stadium ที่สนามแห่งความฝันอะไรอย่างเงี้ยแม่อินโดนี่เอาทุกอย่างจริงๆก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแฟนบอลชาวไทยแล้วก็แฟนบอลชาวสิงคโปร์มาเลอินโดเวียดนามนะครับเวียดนามก็จะเยอะหน่อยส่วนคอมเมนต์นี่คือหายไปเลยนะมีอยู่แค่ไม่กี่คอมเมนต์นะผมก็พยายามหาให้ก็ไม่เจอเท่าไหร่แต่ก็มีเจออยู่บ้างนะครับแน่นอนว่าถ้าผลสกอร์ไม่ใช่แบบนี้เนี่ยผมว่าไทยอาจจะโดนโจมตีหรือว่าไทยอาจจะโดนแบบว่าคอมเมนต์เยอะกว่านี้นะพูดถึงเยอะกว่านี้แล้วก็แฟนบอลชาวอินโดนีเซียจะเยอะกว่านี้แฟนบอลเขมรจะเยอะกว่านี้แน่ๆแหละนะครับแต่พอเราชนะเนี่ยพลิกกลับมาชนะกลายเป็นว่าหายหมดเลย <laughs> คอมเมนต์เนี่ยโอ้โหหายหมดเลยไม่มีใครมาเม้นเลยหาไม่เจอเลยครับคาดว่าครึ่งแรกเนี่ยน่าจะมีคอมเมนต์เยอะอยู่แต่ผมจะลองหาคอมเมนต์ครึ่งแรกให้ละกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามที่ช่องหลังสนามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยแข่งในรอบต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ